ถ้าใครมีแบบนี้นะครับอยากขายสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นะฮะครั้งหนึ่งนะครับเคยพุ่งไปสูงถึงเหรียญละ3เป็นเหรียญที่ระลึกสุดท้ายนะครับได้จัดทำขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2518 และเหรียญนี้นะครับทำออกมานะฮะมีเพียงชนิดราคา1บาทเท่านั้นครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นหูมาก สวัสดีครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ1บาทที่ระลึกครับซึ่งนะครับเราเรียกกันว่าเหรียญที่ระลึกกีฬาแหลมทองครั้งที่8สำหรับเรื่องเหรียญที่ระลึกกีฬาแหลมทองครั้งที่8นี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นหูมากนะกับการแข่งขันกีฬาแหลมทองเพราะว่ากีฬาแหลมทองนั้นครับได้มีการเปลี่ยนชื่อภายหลังนะครับมาเป็นกีฬาซีเกมในปัจจุบันนั่นเองครับโดยกีฬาแหลมทองครั้งแรกนั้นนะครับได้มีการจัดการแข่งขันเมื่อปีพ.ศ. 2502 ครับโดยประเทศไทยนั้นนะครับเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันครั้งแรกนี้ครับในการแข่งขันครั้งแรกมีเพียง 6 ประเทศเท่านั้นนะครับที่ร่วมการแข่งขันครับโดยมีการจัดการแข่งขันกีฬานะครับมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ ในการจัดการแข่งขันแต่ละครั้งนั้นครับหากประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพทางการนะครับก็จะมีการจัดทำเหรียญที่ระลึกขึ้นมาและเหรียญที่ระลึกกีฬาแหลมทองครั้งที่8ครับเป็นเหรียญที่ระลึกสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนเป็นเหรียญที่ระลึกซีเกมในครั้งต่อไปนะครับเมื่อไทยได้เป็นเจ้าภาพอีกครั้งนั่นเองครับสำหรับเหรียญที่ระลึกกีฬาแหลมทองครั้งที่8นี้นะครับได้จัดทำขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2518 ซึ่งไทยเราได้เป็นเจ้าภาพกีฬาแหลมทองหรือกีฬาซีเกมที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี่แหละนะครับนะมีจำนวนการผลิตมากถึง3ล้านเหรียญครับและเหรียญนี้นะครับทำออกมานะมีเพียงชนิดราคา1บาทเท่านั้นครับโดยได้ทำออกมาเป็นเนื้อนิกเกิลครับน้ำหนักจะอยู่ที่ราวๆประมาณ7กรัมครับสำหรับเส้นผ่าศูนย์กลางนั้นนะครับจะอยู่ที่ราวๆประมาณ27มิลสำหรับราคาที่เล่นกันในปัจจุบันนั้นนะครับถ้าเป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นะฮะราคาตอนนี้ยังไม่เกิน100บาทครับแต่ครั้งหนึ่งนะครับเคยพุ่งไปสูงถึงเหรียญละ300นะครับแต่ยังว่าแหละช่วงนี้ตามสภาพเศรษฐกิจนะครับถ้านะฮะใครนะครับนะมีแบบนี้นะครับถามว่ารับซื้อสูงมันก็ยังรับซื้อสูงอยู่นะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าราคาเล่นกันนะฮะไม่ถึง ร้อยครับสำหรับสภาพที่ผ่านการใช้มานะครับต้องบอกเลยว่าราคานี่จะไม่แพงเท่าไหร่ครับบางทีอาจจะไม่เกิน10 บาทเลยนะฮะถ้าใครมีแบบนี้นะครับนะมีเยอะนะครับมีการเก็บไว้เป็นถุงๆนะครับอยากขายมีของสะสมที่เราประกาศรับซื้ออยากขายเนี่ยนะครับคุณสามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันครับหรือว่า LINE ของเรานะครับ ID LINE ของเราก็ @ปาหนัน888 ไม่เข้าใจยังไงก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับทาง 054-067-303 ร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ